วันนี้ฉันจะย่างมัชเมลโล่ที่ฉันไปขโมยมา <laughs> เทพเจ้าปาโต้ยังไม่รู้เรื่องเลย เอานี่ไปย่างหน่อยแล้วกัน น่ากินจัง อ้ำ อู้ อร่อยจัง เอาแหละ ย่างอีกครั้งหนึ่ง มีข้าอยู่นะ ข้าใส่หมวกด้วย ข้าคือผี เป็นไงล่ะ กลัว ร้านอาหารหนึ่งที่มีแดร็กคูล่า ตาย ตาย ทำไมเนี่ย ฉันต้องแจ้งตำรวจแล้ว แกหนีไม่พ้น ทำไมแกยังเจ้า ข้าเป็นแมวน้ำ ว่าไงเจ้าแมวน้ำ เอากินปลาไป งำงำงำ ฉันด้วย ฉันจะโดนฉลามกิน ฉันเป็นหมอฟันนะเจ้าฉลาม เดี๋ยวฉันทำฟันให้ ฟันฉันสวยมาก เอาลูกโป่งไหม ผมเอาสีชมพูแล้วกัน ฟัน แปรงฟันอยู่ โอ้โห น้ำส้วม น้ำส้วม เอา กลายเป็นโถดูดส้วม อ่ะ ดูดส้วมให้ฉันหน่อย ได้ดู มีสาวคนหนึ่งที่ตายอยู่ข้างทางแล้วกลายมาเป็นผี ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ ค่อยๆ ขับรถ เป็นไงล่ะ เอาไว้ ค่อยๆ ขับรถ ค่อยๆ ขับ ค่อยๆ ขับ เฮ้ย มือสั่นแน่ ค่อยๆ ค่อยๆ ขับ เย้ เหยียบฉัน แต่ฉันยังไม่ตาย ทีวีนี้จะมี อ้าว ผี ผี โอ้ย โอ้ย ออกจากทีวีไป ใจว่า เอ๊ะ เอ๊ะเป็นไงล่ะไอ้ผีโง่ เอ๊ะ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะหวัดดี มาเต้นกัน เอ๊ะเต้น มันเป็นอะไรเนี่ย เอ้ย ข้าไม่เอาหรอก เออ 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 เฮ้ยที่นี่มีอะไรอยู่เนี่ย เปิดไฟไม่มีอะไร ลองเปิดดูดิเอ๊ะเอ๊ะคือเหม็นขี้ แกเหม็นขี้ เอ๊ะ เอ๊ะผีแม่แล้วจ้าผู้หญิงแอะ ผู้หญิงทำไมหน้าเป็นแบบนี้ เป็นไงล่ะผีโง่ ต้นไม้นี่ดูแปลกๆเฮ้ยอะไรอ่ะ แค่ต้นไม้อะไรเนี่ยมีตาด้วย ชักกี้นายเป็นอะไรล่ะ ฉันเป็นอะไรไม่รู้ฉันโดนบังคับจากเทพเจ้าปาโต้ วันนี้ มีอะไรอยู่ในนี้นะเอียเค้กขี้ เอียเทพเจ้าปาโต้นายเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย แมงวันมาแล้วโอ้โห เค้กกี้งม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  เอ๊ะที่นี่มี เอ๊ะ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  ไป เอ๊ะเอามือไปบัง เป็นไงล่ะไอ้ผีโง่ ยอมแล้ว เอ๊ะไหนมีอะไรอยู่ตรงนี้ไหม ไหนขอใส่รองเท้านี่หน่อยสิ ดูดีจัง ดูดีจัง ไหนลองเอามาสวมหัวหน่อยสิข้าคือฆาตกรเจสัน